สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Gograph Journey ค่ะ
เราจะเล่าทุกเรื่องที่เจอมา
อ่ะ ทุกคนอาจจะงงเนาะ อยู่ดีๆ gograph หน้าตาเป็นอย่างนี้หรอ หรือเราเป็นใครกันบ้างค่ะ อี พี นี้เราจะเป็น อี พี ศูนย์ที่มา introduce ว่าจริงๆแล้ว gograph คือใคร เธอคือใคร ฉันคือใคร แล้วเราทำอะไรอยู่นะคะ
อ่ะ
อันแรกเลยค่ะ gograph เป็นใครคะพี่ฟ้า
อ่ะ มันเริ่มมาจาก สิบเอ็ด ปีที่แล้วว่าเราเป็น
แห่งความหลัง
<laughs> เราเป็นมนุษย์สามคนเพื่อนกันที่มหาลัย
อ่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่
ก็คือประกอบด้วยน้องฟ้าผู้น่ารัก
คุณมิ้นสุดสวยค่ะแล้วก็อ้นจูค่ะ
น้องมิ้นผู้น่ารักแล้วก็อ้นจูอ่ะแปะรูปแปะรูปขึ้นมาหน่อยนะ
ตรึง
โอเค ก็สามคนเราไปเที่ยวด้วยกัน เสร็จปุ๊บ ก็ยุคนั้นเนี่ยมันคือ
เราทำทีสิทธ์
เออ ใช่ใช่ใช่ เราคิดภาพว่าเราคือวัยรุ่นเจน
เราเป็นเด็กศิลปกรรมนะคะ เรียนอาร์ต
วัยรุ่น Gen Z ในอดีต เสร็จปุ๊บเราก็เรียนหนังสือจบ ก็คือเหมือนประมาณว่าระหว่างก่อนที่จะเรียกอะไรนะเรียนจบแล้วก็ไปทำงาน
อืม ไปเริ่มทำงาน
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องไปเที่ยวอะไรสักหน่อยนะแล้ว
ค้นหาประสบการณ์ชีวิต
เออยุคนั้นมันแบบงั้นก็อ่ะโอเคเก็บตังค์ทำงานสักพักประมาณแบบห้าหกเดือนอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็โอเคเราจัดทริปเที่ยวกัน
เออ เออ
ตอนนั้นก็เหมือนมีการฟอร์มว่าเฮ้ยเราจะไปค่ะยังไงดีเออแล้วฟ้ากับมิ้นก็คือเป็นเพื่อนห้องเดียวกันก็
เป็นตัวเมนอ่ะ
feel ว่าเอ้ยเอามึงไปกูไปอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปขอพ่อ
กูไปอ่ะ
แล้วพ่อก็ไม่ให้ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสองคนอ่ะตอนยุคนั้นก็คือยังไปเที่ยวไม่ได้
เออ
เสร็จปุ๊บก็
คือต้องยุคนั้นทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่า การไปเที่ยวเอง backpack ผู้หญิงหรือเป็นชาวชาวเอเชียคนไทยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ยังยังไม่ได้ normalize มากเหมือนยุคนี้ที่เด็กๆไปเที่ยวกันเองเนาะ
อืม อืม
ถ้านึกถึง gen ที่แบบมองย้อนกลับไปก็คือ ถ้าพวกเราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็คือนั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกับพ่อแม่ไปกับกรุ๊ปทัวร์ไปกับอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันเลยยังยังไม่ค่อยมีตรงนั้นเท่าไหร่แต่ฟ้าเกิดแรงบันดาลใจที่ได้อ่านหนังสือของพี่
อ่านหนังสือของพี่ก้องทรงกฎเราต้องอวยยศแอนพี่เลแมคโดนัลล์เราก็ต้องอวยยศสองเสร็จแล้วปุ๊บว่าโหชีวิตเรามันต้องทำตามความฝันนะ
yes เออ ค่ะ
ว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยความใฝ่ฝันสูงสุดคือเราจะต้องนั่งรถไฟทรานไซบีเรียแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์เพราะงั้นเราได้นั่งไปถึงแค่เบจิงแอนแล้วก็
แต่ ก็เลย ครึ่งทาง
มันมีรถไฟสายใหม่ว่าแบบจากเบจิงเนี่ยไปลาซาก็คือไปทิเบตเราก็เลยคิดว่าโอเคกูจะไป
อืม ค่ะ
route นี้แหละเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปชวนเพื่อนก็คือเหมือนเดิมว่าไปชวนเสร็จแล้วพ่อไม่ให้
ฟ้ามินมินฟ้าไม่พอ
พ่อไม่พ่อไม่ให้พ่อไม่ให้ไม่ได้เราเป็นผู้หญิงสองคนตัวเล็กน่ารักไม่ได้ก็ต้องไปหาเพื่อนมนุษย์เพิ่มเราก็เลยไปชวนอ้นจูแปะรูปแปะรูปเหมือนเดิม
ตรึง อ่ะ
อ้นจูเนี่ยเป็นผู้ชายตัวใหญ่ที่เรียนอยู่ Product เหมือนกันอ้นจูก็
<laughs> แต่อยู่มหาลัยเดียวกัน
เออก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วปีหนึ่งนู่นนั่นอ้นจูก็คือ
อืม
say yes อย่างโคตรเร็วก็โอเคเราก็ได้ไปกันสามคนเย่กูได้ไปแล้วอะไรอย่างงี้อ่ะก็จองรถไฟไปก็ทริปนั้นก็เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังยาวมาก
อืม ค่ะ เออแต่มันก็เป็นยุคแรกของการที่อ่ะพอเราไปอ่านมาปุ๊บฟ้าก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ค่อยมีข้อมูลแบบเนี้ยที่เป็นภาษาไทยมากมายส่วนมากมันก็จะเป็นแนวอ่ะเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เป็นการหาข้อมูลของฝรั่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
ฟ้ามันก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ้ยการที่กูได้ไปเที่ยวเนี้ยกลับมากูอยากจะมาแชร์ข้อมูลตรงเนี้ยให้กับคนอื่นด้วยในพันทิป
จริง เออตอนนั้นเราก็คือพัน
ยุคนั้นคือพันทิปค่ะทุกคน
พันทิปมันฮิตมากๆที่ feel ว่าใครจะไปอ่านรีวิวอะไรที่มันลงลึกว่าต้องขึ้นรถไฟสายไหน ลงสถานีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
Blue Planet พันทิปอ่ะขึ้นโลโก้ให้เขาด้วย
คือตอนนั้นอ่ะเราหาข้อมูลจากนั้นเพราะว่าแบบคือพยายาม Google หมดแล้วนะเว้ยแล้วเจอแค่ไอ้พันทิปแล้วก็ไปเจอแบบของเว็บฝรั่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูไปมาจบนะกูจะเป็นการตอบแทน
อืม เดี๋ยวกูจัดเลย
dedicate ตัวเองเลยกูจะรีวิวให้ว่าแบบกูรอดมาแล้วทุกคนจะได้เดินทางตามรอยต่อกันไป
ใช่
อ่ะก็ไปเที่ยวเสร็จก็เลยต้องใช้ความแบบวินัยในการทำงานมากก็รูปก็ต้องทำงานเขียนก็ต้องเขียนอ้นจูทำรูปไปฟ้าเขียนไปตุ้ยอัดวิดีโอไปแล้วเราก็โพสต์รีวิวลงพันทิป
ค่ะ
ซึ่งดันตอนนั้นไม่รู้โชคดีอายุน้อยดูเป็นเด็กอะมั้ง
เออ จังหวะมันได้แล้วก็เอาจริงๆ คือมันยังไม่มีคำว่า travel blog ในยุคนั้นเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ
อืม
มันจะเป็นอาชีพได้หรอ หรือมันจะได้เงินจากตรงนี้ได้ด้วยหรอ
เออ
คือต้องบอกว่ามันเกิดจาก passion แล้วก็ความ generosity ของฟ้าล้วนๆ ที่อยากจะแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนร่วมทางคนอื่น หรือเป็น inspiration ให้กับคนที่เป็นวัย gen เดียวกับเราที่อ่านหนึ่งเราพูดจีนไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะ
แล้วเราก็เป็นเด็กเหมือนกัน เป็นผู้หญิงหรือเป็นคนธรรมดาที่รู้สึกว่าเฮ้ย
อ่ะทุกคนก็ไปเที่ยวได้นี่เออแล้วตอนนั้นอะประเด็นคือพอเราไปเที่ยวเสร็จกลับมาแล้วอะเพื่อนๆก็จะชอบถามว่าเฮ้ยไปยังไงนู่นนี่นั่นก็คือพูดง่ายๆขี้เกียจตอบคำถามส่งลิงก์แม่งเลย
การท่องเที่ยวมันไม่ไกลเกินเอื้อม เออประมาณนั้น ไปดูคลิปจ้ะ
ไปส่งลิงก์เออ
ใครอยากดูคลิปของเรานะคะ คลิปแรกของเราอยู่ใน YouTube มันคือขึ้นมา สิบเอ็ด ปีที่แล้ว จะเห็นเลยว่าหน้าตานี่
มาไกล
เหมือนเดิมมาก
รอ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 โอเคโอเคโอเค
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็มาไกลจริงๆค่ะก็ลองไปดูได้ในในคลิป
เออ ถ้าใครคิดว่ายังหน้าเด็กอยู่ก็คือสปอนครีมต้องมาแล้วนะ
เออ
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะต่อต่อ
คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ด้วยว่าถ้าอยากรู้อะไรเพิ่ม
เสร็จปุ๊บก็คือเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วอ่ะก็เลยทำบล็อกว่าแบบทำเว็บไซต์ทำ Facebook
อ่ะ อ่ะโฆษณาหน่อยที่คุณเรามีช่องทางอะไรบ้าง
เขียนลงพันทิปตอนนั้นอันที่หนึ่งเลยเราทำ
อ่ะ
Facebook Fanpage facebook dot com
จากพันทิปเป็น Facebook Fanpage
slash gograph ตอนนั้นเนี่ยโหมีคนกดไลค์
อ่ะ
สามพัน คนดีใจมากดีใจไม่ไหวแบบสุดยอด
เป็นยุคแรกที่เรามาก่อน Facebook มีอ่ะ อ่ะ
เราก็มีเว็บไซต์อ่ะเราก็คือรวมรวมพวกคอนเทนต์ทุกอย่างอ่ะอยู่ในพวกพวกตามโซเชียลมีเดียของเราเออ
อืม เว็บไซต์ แล้วก็ YouTube อืม
พอพอทริปเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเรียกว่าตำนานแห่งชีวิต
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าโหชอบชอบการไป backpack แบบนี้จังเลยว่ะที่แบบไปไปเป็นเดือนอ่ะมันมันอ่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคหลังจากเนี้ยปีหนึ่งเราจะต้องมีทริปแบบเนี้ยหนึ่งครั้งก็คือเหมือนล็อกทีมเดิมหน้าเดิมกุ๊กกุ๊กไว้
อืม เออ เออ ก็ทำให้มันกลายเป็น
ว่า
culture ของเราว่าอ่ะทุกๆปีหรือทุกๆช่วงเวลาหนึ่งเราก็จะไปเที่ยวทริปใหญ่ด้วยกันที่มันประมาณแบบเดือนหนึ่งเออ
เออ อ่ะ อืม เป็นเดือนเอออ่ะเสร็จแล้วเราก็มีทริปที่สองที่สามที่สี่มันมีถึงสี่มั้งเพราะว่าพอเป็นสี่ปุ๊บแก่ละกูไม่ไหวแล้ว
ไปเรื่อยๆไม่ไหวละ
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเสร็จปุ๊บก็
เราจะเล่าให้เขาฟังไหมว่าเรามีสี่ทริปอะไรบ้าง
อ๋อเรามีสี่ทริปอ่ะทริปที่หนึ่งก็คือนั่งรถไฟไปทิเบต
นั่งรถไฟไปหลังคาโลกเออ
เออเออนั่นแหละ
เออนั่งรถไฟไปหลังคาโลก
ก็คือเราไปทิเบตนั่ง
อ่ะ ทริปที่หนึ่ง
รูทก็คือจากหัวลำโพงไปทิเบตอ่ะต่อมาอีกปีหนึ่งเราก็คือนั่งรถไฟญี่ปุ่นเหนือจรดใต้ก็คือเราไปญี่ปุ่นมาเดือนหนึ่ง
ทิเบต ทริปที่สอง เหนือจรดใต้ ค่ะ
แล้วก็ทริปที่สามเราก็คือไปยุโรปละ
นั่งรถไฟทั่วยุโรป
เออเราตอนนั้นเราไปแถบแบบเบเนลักซ์มั้งพวกแบบเนเธอร์แลนด์เบลเยียม
เออเนเธอร์แลนด์เบลเยียม
ลักเซมเบิร์กแล้วก็มีไปแบบเยอรมันชื่ออะไรออสเตรียแล้วก็ทริปที่สี่ก็คือเรานั่งรถไฟไปแสงเหนือซึ่งอันเนี้ยถ้าจำได้เมื่อกี้ที่เราเล่าบอกว่าความฝันสูงสุดคือทรานไซบีเรียนึกออกปะคือต้องใช้เวลาแบบ
เออ ไปดูแสงเหนือ เออ ทั้งหมดจะเห็นว่ามันมีความ relate กับรถไฟประมาณนึง
ใช่ใช่คือมันไม่ได้สี่ปีแบบทุกปีติดต่อกันนะ เพราะว่าแต่ละทริปมันก็แบบโหต้องเก็บตังค์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ปีครึ่งอะไรเงี้ย อืม
ก็คือกว่าเราจะไปทรานไซบีเรียได้จริงๆก็คือเกือบแบบหกปีตั้งแต่ตั้งแต่
อืมตั้งแต่ทำโกกราฟมา
day one ที่เราทำมา แต่ก็รู้สึกว่า complete แล้วว่าแบบได้ไปทรานไซบีเรียสักที
Long journey โชคดีที่ทั้งหมดทำครบก่อนอายุสามสิบค่ะ เพราะไม่งั้นก็คือไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ ก็คือตอนนี้อยากไปสบายนะไม่ได้อยากไปลำบากพูดเลย
เออนั่นแหละแต่ละแต่ในแต่ละทริปมันก็จะมี detail ของมันนะว่าเราไปลำบากยังไงคือชีวิตมันก็ต้องสู้นิดนึงก็นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ gograph ทุกวันนี้ตอนนี้ก็คือกิจกรรมของเราก็คือเราเป็น travel blogger
อ่ะ ขอเล่าก่อนได้ไหมว่า
เออ
ทุกคนอาจจะงงว่าคำว่า gograph มาจากไหนคะ
มันมาจากไอทริปนั่งรถไฟไปหลังคาโลกเนี่ยแหละก็คือนั่งอยู่บนรถตู้ที่จะไปไอ้นำซั่วเล็กทุกอย่างมันเริ่มผสมกัน
ทริปแรก เออ เริ่ม relate กันแล้ว
ก็ไม่มีอะไรทำนั่งไปสี่ห้าชั่วโมงก็นั่งกันว่าอืมเดี๋ยวพอเรากลับไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเขียนบล็อกนะนู่นนี่นั่นแล้วเราจะตั้งชื่อกลุ่มแล้วว่าอะไรดีให้มันสุดจะเท่
เออ
เสร็จปุ๊บ
ด้วยความที่เรียน graphic design และ branding มาเราไงดีคะคุณ
อืม เราก็ต้องอ่ะงั้นเราชื่อโกก่อนแล้วกันมันดูเข้าใจง่ายโกแปลว่าไปอืมแล้วกราฟทุกคนก็ชอบคิดว่ากราฟมาจากการเป็นกราฟ
อ่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยว มาจากไหน
curve หรืออะไร
มสว
กราฟมสว
เพราะว่าเราอยู่มสว แล้วสวมันมีสัญลักษณ์โลโก้เป็นกราฟเออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบโลโก้เป็นกราฟเออนึกว่ารักรักโรงเรียนยิ่งชีพอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือมาจากคำว่ากราฟิกเพราะเราเรียน
มหาลัย กราฟิก
graphic design มาก็เลย
ใช่เราก็เลยอยากจะทำให้การรีวิวคอนเทนต์มันดู
เนี่ย
ดู modern เท่เข้าใจง่ายทันสมัยอะไรแบบนี้
เออ feel ว่า feel ว่าจะเรียกเหมือนเด็กดีไซน์ไปเที่ยวคิดเองอะไรเงี้ยอ่ะก็เลยเป็นชื่อ
อ่ะ ในยุคนั้นต้องบอกว่ายุคนั้นนะ
ทุกอย่างไม่แก่ละ
ฉันคิดว่าฉันเท่มากยุคนั้นอ่ะ
เออก็อ่ะแล้วแหละก็เลยกลายเป็นชื่อโกกราฟ
โกกราฟแต่ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เริ่มที่จะแบบว่าเฮ้ยผู้คนเดี๋ยวฟอร์มทีมกันแล้วกลับมาเปิดเพจอะไรเงี้ยคือมันยังไม่ถึงขนาดนั้นมันแค่แบบเราอยากจะกลับมาแชร์ข้อมูลแต่ระหว่างทางมันก็ค่อยๆแบบอ๋อมันมีการเปิดเพจเหรอมันมีการอะไรก็ค่อยๆฟอร์มทีมออกมาจนกลายเป็น
อืม อ่า
gograph ที่มีอาชีพเป็น travel blogger ได้จริงๆนะณทุกวันนี้เนาะ
อืม อืม
ค่ะอ่ะจุดเด่นของ gograph ค่ะพี่ฟ้า
คือกลับมาที่สิ่งแรกที่ ตั้งต้นเลย
Day one
day one เลยว่าเราอะอยากอุทิศตัวเองเพื่อข้อมูลนึกออกปะเพราะว่ามันแบบมันไม่มีใครให้ข้อมูลตรงจุดเนี้ยคือรู้แปลกๆเออเพราะว่าไม่งั้นมันก็ต้องไปอ่านจากเมืองนอกแล้วคือมันก็จะมีเรื่องแบบกำแพงภาษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไหนๆก็คือเอาตัวเองไปผจญภัยตรงนั้นแล้วอ่ะเพราะงั้นก็คือเราต้องมาเล่าสักหน่อยว่ะอะไรเงี้ยก็คือกลายเป็นเรื่องของข้อมูลเราก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าจุดเด่นของเราคือข้อมูลที่เยอะหนักมาก informative สุดๆคือ
อืม dedicated content ที่เป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ อืม อืม ให้ข้อมูลรายละเอียดอาจจะไม่ได้แค่บอกว่าเฮ้ยไปที่นี่ดีไปที่นั่นดีแต่เฮ้ยไปยังไงลงสถานีไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
อืม ใช่ เออคือถ้าถ้าสมมุติว่าคิดภาพง่ายๆมันจะเหมือนว่ายุคก่อนหน้านี้เราอ่ะคือเวลาคนจะไปเที่ยวอ่ะมันต้องอ่าน guidebook แต่พอเดี๋ยวนี้
อืม อืม
guidebook มันมันไม่มีการการการซื้อ
มันอยู่ใน Google แล้วตอนนี้เออ
guidebook แล้วอ่ะทุกคนก็คือ search เอาอ่ะมันคือเราก็เลยเหมือนคิดว่าตัวเราเองเหมือนเป็น guidebook เวอร์ชันออนไลน์กันเพราะว่าแบบอ่ะสมมุติว่าปกติเดี๋ยวนี้เวลาเห็น
อ่ะ
blogger ก็จะ feel ว่าอุ้ยที่นี่สวยจังโอเค mem เอาไว้ใน
เออ
Google Map ว่าเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอเวลาถึงหน้างานจริงมันอาจจะแบบมันต้องลง exit นี้ต้องตรงนี้ตรงนี้แต่แต่ที่ที่ปิดบางทีเราก็พลาดได้เหมือนกันเอออะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจุดเด่นของเราคือ
เออ ไปถึงแล้วปิดบ้าง เราก็ยังพลาดอยู่เหมือนเดิม
information ว่าเราจะต้องไปยังไง
ค่ะ อ่ะ
แล้วข้อมูลเรามีครบ
อ่ะ
จ้ะ
ถูกต้อง
แล้วทำไมเราเพิ่งเพิ่งมาทำหมายถึงเพิ่งมาทำอะไร YouTube เหรอ
เออใช่ทำไมเพิ่งมาทำ YouTube ก็คืออย่างที่บอกว่าเราอะทำมาจากการเขียน article เป็นคอนเทนต์ยุคนั้นก็คือ passion ล้วนๆ เขียนแชร์ข้อมูลนู่นนี่นั่นเนาะ
อืม
จนสุดท้ายพอมันถึงยุคปัจจุบันตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าใครๆก็เสพวิดีโอเนาะเราก็เสพวิดีโอแล้วทุกคนก็กลายเป็นว่าค้นหา
อืม
how to ทำกล้องแบบนี้ how to ทำเอฟเฟกต์แบบนี้ตัดต่อแบบเนี้ยอยู่ใน
อืมอืม
YouTube หมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆข้อมูลของเราอะมันก็อาจจะถูก transform เนาะยุคมีการเปลี่ยนแปลงเนี้ยก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลแทนที่จะเป็นข้อมูลเชิงอ่านก็อาจจะกลายเป็นข้อมูลเชิงรับชมได้ใน
มา อืม
YouTube
ใช่เราก็คือเพื่อนๆก็คือสามารถฟังได้ดูได้แล้วก็จะได้เห็นหน้าเรามากขึ้นเพราะว่าหน้าเราผ่านการ
เออ
modify มาดีขึ้นแล้วจากยุคนั้นถ้ากูว่าเดี๋ยวน้องมันต้องแกงที่ไปเอารูปเรามาแปะ
ตึงตรงนี้ค่ะ
เออนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำพวกเราได้นะ เพราะเราก็ยังถือว่าเราเป็น
มือใหม่ในโลกยูทูบ
YouTube มือใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ไม่ค่อยอยู่ในหน้ากล้องเท่าไหร่ ถ้าปกติเราก็จะถ่ายฉากถ่ายนู่นถ่ายนี่เนาะ ก็มีคอมเมนต์อะไรหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้
จ้ะ
ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
จ้ะ
นะจ๊ะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง intro ว่าโกกราฟเป็นใครเนาะ ก็ได้รู้จักกันแล้วยังไงก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ใต้คลิปข้างล่างอย่าลืมกด follow เออนั่นแหละจ้ะ
และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Gograph Journey ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ